เรื่องราวของชาวไร่สุดธรรมดาที่ต้องรับมือกับมาเฟียที่พรากลูกและเมียของเขาไปแถมพวกมันก็ยังตามมาไล่ฆ่าเขาด้วยนั่นเลยทำให้ชายสุดธรรมดาคนนี้ต้องกลายเป็นนักฆ่าไล่เก็บพวกมันเรียงตัวสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง PUG Studio ด้วยนะครับซึ่งในวันนี้พวกเราก็จะมาสปอยหนังเรื่อง Vengeance is Mine และเรื่องราวในหนังเรื่องนี้มันจะเป็นอย่างไรเราก็ไปรับชมและฟังการสปอยกันได้เลยครับเรื่องราวในหนังได้เริ่มขึ้นในตอนนั้นได้มีการยิงกันสนั่นซอยในซอกตึกแห่งหนึ่งผู้ชายห้าคนได้ลงมาจากรถพร้อมกับสวมไอ้โม่งปิดบังใบหน้ามิดชิดพวกมันได้ใช้ปืนลูกซองจัดการยิงชายสองคนที่อยู่ตรงหน้าของพวกมันจนทำให้ร่างของชายหนุ่มกระเด็นลงพื้นเสียชีวิตจากนั้นไอ้โม่งคนหนึ่งก็เดินมาเก็บกระเป๋าใบใหญ่และรีบวิ่งไปขึ้นรถส่วนไอ้โม่งที่เป็นคนขับรถมันก็รีบซิ่งหนีไปด้วยความเร็วเพื่อลัดเลาะเข้าสู่ชนบทแห่งหนึ่งแต่ในตอนที่มันซิ่งหนีไปนั้นมันก็ไม่ทันระวังและเหยียบเบรกไม่ทันนะครับจนชนเข้ากับสองแม่ลูกคู่หนึ่งเต็มๆซึ่งสองแม่ลูกคู่นั้นก็กำลังเดินอยู่ข้างทางและจากการชนในครั้งนี้มันก็ทำให้สองแม่ลูกเนี่ยกระเด็นข้ามหลังคารถก่อนจะกระแทกพื้นอย่างเต็มแรงส่วนทางด้านแฮร์รี่ชายหนุ่มวัยห้าสิบที่เป็นทั้งพ่อและสามีของเธอนั้นก็รีบวิ่งออกมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วโดยความแค้นที่เกิดขึ้นมันก็ฝังในใจเขาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแฮร์รี่เลยปฏิญาณกับตนว่าเขาจะพลิกแผ่นดินตามล่ามันและจัดการกับพวกมันให้หมดครับหลังจากที่ผ่านงานศพของลูกและภรรยาไปแฮร์รี่ก็เหมือนคนหมดอาลัยตายอยากเหมือนนอกโลกความตายในเช้าของแต่ละวันแฮร์รี่มีหน้าที่ตื่นขึ้นมาทำความสะอาดและดูแลความเรียบร้อยในโบสถ์ครับเนื่องจากว่าเขาอาศัยอยู่ในห้องเล็กๆในโบสถ์เพื่อซุกหัวนอนซึ่งมันก็มีครั้งหนึ่งในตอนที่แฮร์รี่ตื่นขึ้นมาแล้วเขาได้หยิบเก้าอี้ที่มีมีดพันกับสกอตเทปไว้กับขาโต๊ะมันเป็นอาวุธในการใช้ฆ่าตัวตายที่เขาทำขึ้นมาครับแต่ไม่เคยใช้มันจนมาในครั้งนี้มันได้อยู่ตรงหน้าเขาแล้วซึ่งแฮร์รี่ก็ใช้สองมือประสานท้ายทอยไว้แล้วโยกตัวไปมาเพื่อหวังใช้แรงโน้มถ่วงในการจบชีวิตโดยการให้มีดปักคอเขาจะได้ตายไปซะจะได้ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานเหมือนตายทั้งเป็นเช่นนี้นะครับแต่ในตอนที่เขาตั้งใจจะจบชีวิตตัวเองภาพของลูกและภรรยามันก็ได้ผุดเข้ามาในหัวเขาทุกครั้งและต่อไปผมก็จะขอเรียกแฮร์รี่ว่าเป็นพระเอกแล้วกันนะครับในตอนที่พระเอกคิดถึงลูกและภรรยามันก็ทำให้ตัวเขาเลิกคิดสั้นแต่เมื่อเวลาผ่านไปพี่แกก็ยังคิดเรื่องการจบชีวิตตัวเองตลอดครับและได้จ้างวานนักสืบคนหนึ่งช่วยตามหาที่อยู่ของไอเวรพวกนั้นแต่ทว่าในตอนนี้เนี่ยมันก็ยังไม่มีข่าวคราวอะไรกลับมาเลยแม้แต่น้อยพระเอกจึงหมดหวังและคิดจะจบชีวิตตัวเองแต่ระหว่างที่ขึ้นไปทำความสะอาดชั้นสองของโบสถ์นั้นพระเอกก็ลองหยิบหนังสือหย่อนลงมาและพบว่ามันมีความสูงที่จะทำให้คนตายหรือบาดเจ็บสาหัสได้พระเอกเลยปีนขึ้นไปเพื่อจะจบชีวิตแต่จังหวะนั้นภาพของลูกและภรรยามันก็ได้ผุดเข้ามาทันใดนั้นบาทหลวงก็ได้เข้ามาพระเอกจึงเลิกคิดสั้นไม่นานนักพระเอกก็ได้รับข่าวสารจากนักสืบเจ้าประจำที่ได้ส่งไปสืบที่อยู่ของไอ้พวกเวรพวกนั้นพวกเขาจึงนัดเจอกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งและนี่มันก็เป็นสัญญาที่ดีที่จะทำให้ตัวของพระเอกนั้นเลิกคิดสั้นนั่นก็เพราะว่าตอนนี้เขามีภารกิจที่ต้องทำซะแล้ว เมื่อมาเจอกันที่ร้านนักสืบก็บอกรายละเอียดเกี่ยวกับแหล่งกบดานของพวกมันว่าพวกมันกบดานอยู่ตรงไหนนะครับหลังจากรู้ที่อยู่ของพวกมันเรียบร้อยพระเอกก็กลับมาวางแผนการแก้แค้นที่ตัวเขารอมาโคตรนานแต่การที่พระเอกจะไปมือเปล่ามันก็ไม่สามารถสู้กับพวกมันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์พระเอกเลยต้องวางแผนการอย่างแยบยลอันดับแรกพระเอกต้องเข้าไปสอดแนมที่กบดานของพวกมันพระเอกเลยตรงไปที่ผับแห่งหนึ่งแล้วทำการสั่งเบียร์มาดื่มหนึ่งแก้วก่อนจะลองเดินไปที่หลังร้านและเห็นว่าไอ้พวกเวรพวกนั้นมันกำลังขนแป้งกันพระเอกเมื่อเห็นชายผมสีทองเขาก็จำได้ว่ามันคือไอ้โมงที่นั่งอยู่ข้างหลังรถในวันนั้นและตอนนี้มันก็กำลังยืนอยู่คนเดียวพระเอกเมื่อเห็นเหยื่ออยู่ตรงหน้าก็อยากเข้าไปจัดการกับมันแต่พี่แกก็ยังไม่สามารถลงมือได้ซึ่งด้านนักสืบก็เตือนว่าการเข้ามาที่ผับแห่งนี้เนี่ยมันโคตรอันตรายดังนั้นพระเอกไม่ควรจะไปยุ่งกับแก๊งค้าแป้งพวกนั้นแต่ทว่าพระเอกของเราเนี่ยพี่แกก็ไม่ฟังคำเตือนเพราะสิ่งเดียวที่เขาต้องการมันคือการแก้แค้นพระเอกเมื่อเห็นว่าตรงนั้นไม่มีคนแล้วพี่แกก็ได้เข้าไปหลบในรถตู้ของพวกมันเมื่อรถตู้จอดนิ่งสนิทพระเอกก็ลงมาจากรถแอบดูพวกมันผ่านกระจกก่อนจะเดินตามไปเงียบๆพระเอกเห็นว่าไอ้เวรพวกนั้นมันได้จับชายสองคนมัดกับเชือกไว้และนำตัวขึ้นไปข้างบนและสาเหตุที่พวกมันจับชายสองคนนั้นมาก็เพราะว่าชายสองคนนั้นแอบมาซื้อขายแป้งในถิ่นของพวกมันซึ่งมันก็เป็นการทับเส้นกันด้านไอ้โม่งคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเอมิลี่ก็ได้สั่งให้ลูกน้องหน้าละอ่อนเนี่ยเป่าหัวเก็บพวกมันไปซะแต่ไอ้หนุ่มคนนั้นมันก็ใจเสาะเกินกว่าจะลั่นไกด้านเอมิลี่จึงนำมีดขู่และตะโกนขู่ไปด้วยแต่ไอ้หนุ่มคนนั้นที่โคตรกลัวมันก็ทำปืนหลุดจากมือไปนั่นเลยทำให้ชายคนหนึ่งที่โดนมัดมือไว้ตัดสินใจลุกขึ้นเพื่อวิ่งเข้าไปหาเอมิลี่แต่ทว่าเอมิลี่ก็ใช้ความเร็วในการปามีดเจาะหัวชายคนนั้นเพื่อเก็บมันลงไปก่อนที่มันจะเก็บเขาแน่นอนว่าชายอีกคนหนึ่งที่เห็นแล้วมันก็จะรีบหนีไปแต่มันก็โดนเพื่อนของเอมิลี่อีกคนหนึ่งที่มีรูปร่างกำยำชักปืนขึ้นมายิงจนสามารถเก็บมันลงไปได้ด้านพระเอกที่มองดูเหตุการณ์อยู่นั้นมันก็ทำให้พี่แกถึงกับเขาอ่อนและรีบถอยกลับมาครับพระเอกรู้ว่าพวกมันโคตรน่ากลัวกว่าที่เขาคิดไว้และถ้าเกิดตัวเขาอยากจะแก้แค้นตอนนี้รับรองได้ว่าได้ตายตามชายสองคนนั้นไปร้อยเปอร์เซ็นต์พระเอกจึงตัดสินใจกลับมาที่บ้านแล้วเริ่มวางแผนการใหม่เพื่อจะหาทางจัดการกับพวกมันพระเอกที่กลับมาเขาก็นั่งมองหน้าต่างตัวเองและได้มองไปยังข้างล่างด้วยซึ่งในตอนนั้นเขาก็ได้มองเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ที่ม้านั่งยาวซึ่งข้างตัวของเธอนั้นก็มีตะกร้าบางอย่างที่ปิดไว้ไม่นานนักก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามานั่งด้วยแล้วทำการยื่นกระดาษให้เธอไปซึ่งชายหนุ่มคนนั้นก็นำของในตะกร้ากลับไปด้วยพระเอกเลยคิดว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยน่าจะทำอาชีพลักลอบขายของผิดกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันต่อมาพระเอกก็นำเพชรไปขายที่ร้านซึ่งตัวของพี่แกก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งครับเพื่อจะนำเงินไปให้ผู้หญิงคนนั้นวันต่อมาพระเอกก็เดินมานั่งข้างเธอแล้วทำการหยิบตะกร้ากลับมาด้วยพร้อมทำการเช็คว่าของที่สั่งเนี่ยตรงปกไหมโดยของที่พระเอกสั่งไปนั้นมันก็เป็นปืนสั้นขนาดหมอมือครับพร้อมมีกระสุนติดมาด้วยซึ่งพี่แกก็บรรจุกระสุนปืนก่อนจะนำที่นอนไปพิงกับกำแพงไว้และรอเสียงเครื่องบินบินผ่านหัวของพี่แกเพื่อใช้กลบเกลื่อนเสียงปืนที่ยิงไป โดยทุกนัดที่ยิงมันก็ปรากฏภาพไอ้พวกนั้นที่โดนเก็บไปทีละคน พระเอกเลยนึกยิ้มว่าตอนนี้เขานั้นสามารถต่อกรกับพวกมันได้แล้ว ซึ่งพระเอกก็ทำการฟิตร่างกายเพื่อเตรียมไปจัดการกับพวกมัน โดยเป้าหมายของพี่แกก็คือการจัดการกับพวกแม่งให้หมดครับ เพื่อชำระความแค้นที่เขามีให้หมดไป เมื่อถึงวันที่ต้องล้างแค้น พระเอกก็สวมชุดดำและนั่งภาวนาต่อหน้าพระเจ้า พระเอกทำการพกปืนซ่อนไว้ในเสื้อแจ็คเก็ต และภาวนาให้ตัวเองเนี่ยทำสำเร็จนะครับ แม้ว่าการฆ่าคนมันจะเป็นบาปที่โคตรหนักมาก แต่พระเอกก็เลือกแล้วว่าจะจัดการกับพวกมัน พระเอกจึงจำนนต่อบาปที่เขากำลังจะก่อขึ้น ในเวลาต่อมาพระเอกก็ได้บุกมาแหล่งกบดานของพวกมัน ซึ่งมันก็เป็นตึกที่ทรุดโทรมมาก ด้านพระเอกจึงทำการแอบเข้าไป แต่เมื่อมาชั้นสองแล้วมันก็ไม่มีใครอยู่เลยแม้แต่คนเดียว พระเอกเจอแค่กล่องหนึ่งใบที่มีเงินและแป้งอยู่แค่นั้น จากนั้นพี่แกก็สอดส่องสายตาไปทั่ว เพื่อตามหาพวกมันว่าอยู่ไหม แต่ไม่นานนักพระเอกก็ได้ยินว่ามีคนกำลังเดินขึ้นมาที่ข้างบน แต่เมื่อพระเอกเห็นว่ามีหนึ่งคนอยู่ในห้อง ร่างกายของพระเอกก็สั่นกลัว ทำให้พี่แกไม่กล้าจัดการกับชายคนนั้น ในตอนที่พระเอกตัดสินใจลั่นไกชายคนนั้นมันก็หันกลับมามองพอดีเช่นกัน มันเลยสามารถหลบพระเอกได้ ก่อนที่ตัวของมันจะเข้ามาจัดการกับพระเอกทันที มันได้ขึ้นคร่อมกดมือของพระเอกไว้ จนพระเอกไม่สามารถยิงจัดการกับมันได้ พร้อมหยิบสิ่วที่อยู่ตรงนั้นแทงไปใส่แขนของพระเอกทันที ซึ่งมันก็ทำให้พระเอกของเราเนี่ยร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดนะครับ แต่พระเอกก็ฮึดสู้จนสามารถจัดการกับชายคนนั้นจนกระเด็น เรียกได้ว่ากว่าพระเอกจะสามารถจัดการกับมันลงไปได้ พี่แกก็ต้องใช้แรงอยู่ไม่น้อย จากนั้นพระเอกก็ส่งกระดาษกับปากกาให้มันเขียนบอกว่า พวกที่เหลือเนี่ยอยู่ไหนกันแล้ว เมื่อพระเอกได้กระดาษกลับมาเขาก็ใส่กระเป๋าเก็บไว้ และจ่อปืนใส่มันเอาไว้ แต่ทว่าในตอนนั้นมันก็ใช้แรงเฮือกสุดท้าย หยิบมีดที่เหน็บไว้จะเข้ามาแทงพระเอกนะครับ แต่ทว่ามันก็ช้าเกินไป พอพระเอกที่เร็วกว่าได้ลั่นไก headshot หัวเข้ามาเต็มๆ จนทำให้ตัวของมันโดนจัดการเสียชีวิต หลังจากที่พระเอกได้ข้อมูลที่อยู่ของผู้มันมาแล้ว พระเอกก็กลับไปรักษาตัวที่โบสถ์ ซึ่งโชคดีที่ตัวของพี่แกเนี่ยไม่เป็นอะไรมากนัก แต่อาจจะยังไม่สามารถใช้แขนข้างซ้ายได้ไปสักระยะ วันต่อมาในตอนที่พระเอกลงไปในครัว พระเอกก็เจอกับเอมม่าสาววัยสี่สิบต้นๆ ซึ่งตัวของเอมม่านั้นก็ทำงานอยู่ที่นี่เช่นกัน ซึ่งทั้งสองคนก็มีอดีตที่เจ็บปวดเกี่ยวกับคู่ชีวิต และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้มาคุยกันจริงจังครับ แน่นอนว่าหลายความรู้สึกมันก็เอ่อล้น จนพระเอกได้โน้มตัวเข้าไปจูบเอมม่าก่อนจะกล่าวขอโทษเธอไป เนื่องจากว่าลูกเมียมันยังคงอยู่ในความทรงจำของพระเอกนะครับ พระเอกที่รู้สึกผิดเลยกล่าวขอโทษเธออีกครั้ง แต่ทว่าเอมม่าเนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ เพราะตัวของเธอเองก็เจ็บปวดจากสามีมาเช่นกัน แต่ก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปให้ได้ และเธอก็พร้อมเริ่มต้นใหม่ได้ หากพระเอกมีความคิดเช่นเดียวกัน แต่ทว่าตอนนี้พระเอกก็ยังมีเรื่องที่ต้องทำอยู่ครับ เขาเลยยังไม่คิดเรื่องแบบที่ว่านั้น วันต่อมาพระเอกก็เตรียมปืนแผนที่และกล้องส่องทางไกลก่อนจะขับรถมุ่งหน้าไปตามที่อยู่ที่ได้มาเพื่อตามไปล้างแค้นผู้ที่เหลือให้หมดลงไปซะพระเอกได้ขับรถเข้าไปในชนบทหลายร้อยกิโลแล้วนำรถไปแอบในป่าข้างบ้านไว้แล้วเดินออกมาอำพรางตัวบริเวณพงหญ้าแถวนั้นพระเอกได้หยิบกล้องส่องทางไกลขึ้นมาดูว่าบริเวณบ้านของพวกมันมีอยู่ทั้งหมดกี่คนเมื่อเห็นเป้าหมายแล้วพระเอกก็วิ่งไปตามแนวรั้วบ้านก่อนจะเข้าไปหลบหลังกองฟางและแอบดูผู้ชายสองคนที่กำลังเดินออกมาซึ่งมันก็ถือปืนลูกซองออกมาด้วยซึ่งตัวของมันก็เดินมาฉี่ที่กองฟางส่วนอีกคนนั้นก็หันหลังยืนสูบบุหรี่อยู่นะครับพระเอกคิดอยู่สักพักก่อนจะเดินไปหลบอีกกองฟางหนึ่งสายตาของพระเอกตอนนั้นต้องการจะเก็บพวกมันโดยคนแรกพระเอกเล็งปืนไปที่ชายที่กำลังสูบบุหรี่อยู่ครับเมื่อตัวของมันหันมามันก็โคตรตกใจพระเอกจึงลั่นไกไปใส่มันส่วนอีกคนที่เยี่ยวอยู่มันก็รีบเข้ามาช่วยพระเอกจึงลั่นไกไปใส่ขาของมันและได้เป่าไปใส่ขมับของมันอีกหนึ่งนัดจนทำให้ตัวของมันตายคาที่ซึ่งเสียงปืนที่ดังขึ้นมันก็ทำให้เอมิลี่ที่เป็นหัวโจกแก๊งได้วิ่งออกมาดูมันถือมีดเดินเข้ามาประชิดตัวพระเอกและแทงเข้าไปใส่ไหล่เต็มๆแต่พระเอกก็ดึงออกและเฉือนใส่ขามันกลับไปก่อนที่มันจะเรียกให้เพื่อนอีกคนหนึ่งนั้นรีบหนีไปเมื่อพระเอกลุกได้พี่แกก็หยิบปืนยิงตามไล่หลังมันไปเช่นกันก่อนที่ตัวของพี่แกจะล้มลงกับพื้นด้วยความหมดหวังที่ว่าไม่สามารถจัดการกับมันได้ในจังหวะนั้นภาพหลอนของภรรยาที่ตายไปแล้วก็ได้ปรากฏขึ้นพระเอกตกอยู่ในภวังค์เมื่อเขาได้เจอคนรักอีกครั้งเขานั่งอยู่ข้างกองฟางจนไม่รู้ตัวเลยว่าชายคนแรกที่เขายิงไปนั้นมันยังมีสติซึ่งมันก็ลุกขึ้นมาและหาจังหวะเอามีดที่หล่นอยู่มาแทงพระเอกครับแต่ทว่ามันก็ช้าเกินไปพระเอกหยิบปืนลูกซองที่ตกอยู่ตรงนั้นทำการลั่นไกไปใส่ตัวของมันจนลอยเคว้งกลางอากาศและตกลงมาเสียชีวิตส่วนพระเอกที่ได้รับบาดเจ็บโคตรหนักในตอนนั้นเขาก็ไม่สามารถที่จะไปโรงพยาบาลได้พี่แกจึงเลือกมาที่ร้านยาและซื้อยาเท่าที่จำเป็นครับแต่ด้วยใบหน้าของพระเอกที่แสดงชัดว่าบาดเจ็บมาโคตรหนักพระเอกตั้งใจจะซื้อยาอันตรายแต่ดูเหมือนว่าเภสัชจะรู้ทันพี่แกครับเลยพาพระเอกมาที่หลังร้านและทำแผลให้บางส่วนซึ่งมันก็โชคดีที่บาดแผลเนี่ยมันไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากนักพระเอกจึงขอบคุณเภสัชคนนั้นก่อนจะกลับเข้ามานอนพักที่ห้องเดิมส่วนพวกเอมิลี่ก็ได้กลับมาที่บ้านชานเมืองเพื่อมาตามหาพระเอกแต่พวกมันก็ยังไม่เจอร่องรอยเลยโทรไปถามเพื่อนอีกคนที่อยู่ในเมืองแต่มันก็ไม่มีเสียงตอบรับกลับมาเช่นกันพวกมันจึงรีบไปที่นั่นก่อนจะพบว่าเพื่อนของมันโดนเก็บไปแล้วแม้ว่าเงินและแป้งจะยังอยู่แต่พวกเขาก็ไม่สามารถหาเหตุผลได้ว่าการที่พวกมันโดนตามไล่เก็บแต่ละคนเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากอะไรกันแน่ซึ่งเพื่อนที่ไปด้วยกันก็ได้สั่งให้เอมิลี่รีบขนศพออกไปซะแต่จังหวะนั้นเขาก็เจอกับเศษกระดาษที่ตกอยู่ข้างศพเอมิลี่จึงหยิบขึ้นมาดูซึ่งก็เจอกับเบาะแสบางอย่างที่สามารถสาวไปถึงตัวของพระเอกได้วันต่อมาพระเอกก็ได้ลงไปที่ครัวและได้เจอกับเอมม่าอีกครั้งซึ่งต่างคนก็ต่างทำอาหารครับด้านเอมม่าอยากให้โอกาสพระเอกเธอได้บอกว่าตัวของเธอจะหายไปสักสองสามวันเพื่อไปพักผ่อนที่ทะเลเพราะมันเป็นวันเกิดเธอครับซึ่งเอมม่าก็ยื่นเบอร์โทรและสถานที่ให้กับพระเอกไปเผื่อว่าพระเอกจะไปกับเธอด้วยพระเอกจะได้สามารถตามเธอไปได้แต่ในตอนที่พระเอกหยิบเบอร์โทรขึ้นมาดูนั้นพระเอกก็ไม่รู้ตัวว่าในตอนนั้นได้มีชายสองคนเดินเข้ามาหาเขาพร้อมนำปืนจ่อใส่พระเอกไว้ ส่วนอีกคนที่ตามมาด้านหลังเนี่ยมันก็เอามือล็อกคอของพระเอกแล้วกดไปใส่แผลของพี่แกครับซึ่งมันก็ทำให้พระเอกของเราเนี่ยร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดทรมานก่อนจะหยิบกระทะที่อยู่บริเวณนั้นเขวี้ยงไปใส่หน้าชายที่อยู่ด้านหน้าแล้วได้เหวี่ยงไปโดนเอมิลี่ก่อนจะวิ่งหนีเข้าโบสถ์ไปแต่พวกมันก็ยังวิ่งตามเขามาอยู่นะครับแม้ว่าพระเอกจะเอาของต่างๆเขวี้ยงไปใส่มันและได้เดินเข้ามาหยิบปืนแต่ชายที่มีรูปร่างกำยำมันก็จับมือของพระเอกเนี่ยกระแทกกำแพงนะครับจนทำให้ปืนเนี่ยหลุดจากมือไปจากนั้นมันก็ลากพระเอกขึ้นไปชั้นบนและกระหน่ำซัดพระเอกไม่ยั้งจากนั้นมันก็เหวี่ยงพระเอกลงมาข้างล่างจนทำให้ร่างกายของพี่แกเนี่ยถึงกับแน่นิ่งไปแต่ไม่นานนักพระเอกก็สามารถขยับร่างกายได้เมื่อพวกมันเห็นว่าพระเอกยังไม่ตายพวกมันก็กระหน่ำยิงเข้ามาใส่ซ้ำพระเอกจึงรีบวิ่งหนีออกไปและนำไม้กวาดมาขัดประตูเอาไว้เพื่อขังพวกมันไว้ข้างในซึ่งพวกมันก็ได้เข้าไปในห้องของพระเอกและค้นดูของในลิ้นชักจนพบว่าพระเอกตามหาพวกมันเจอก็เพราะว่าพระเอกได้จ้างนักสืบคนหนึ่งมาสืบที่อยู่ของพวกมันเมื่อพวกมันสามารถหาทางออกจากโบสถ์ได้แล้วมันก็รีบไปหานักสืบคนนั้นพวกมันทำการจับนักสืบคนนั้นมัดกับเก้าอี้ไว้และเอาน้ำมันราดตัวก่อนจะหยิบไฟแช็กขึ้นมาขู่ครับพวกมันต้องการข้อมูลของพระเอกและต้องการรู้ว่าตอนนี้พระเอกอยู่ไหนด้วยด้านนักสืบก็บอกข้อมูลทั้งหมดไปตามจริงแต่เอมิลี่มันก็ไม่เชื่อพร้อมนำถังน้ำมันราดไปใส่หัวของนักสืบคนนั้นด้านเพื่อนของเอมิลี่ก็พยายามเข้ามาห้ามแต่สุดท้ายแล้วเพื่อนของบักเอมิลี่เนี่ยมันก็จัดการลั่นไกใส่หัวของนักสืบจนเสียชีวิตส่วนทางด้านพระเอกเขาก็นั่งรถไฟไปยังบ้านแถบชนบทที่เขาเคยซื้อไว้ซึ่งตอนนี้ร่างกายของพระเอกก็โคตรเพลียจนจะหมดลมหายใจอยู่แล้วเขาเดินเข้าไปในทุ่งหญ้าก่อนจะล้มลงที่นั่นแต่พอตื่นขึ้นพระเอกก็เห็นว่าคิตตี้ที่เป็นสัตวแพทย์ที่คอยดูแลมาให้กับพระเอกมาตลอดเนี่ยได้เข้ามาถามกับพระเอกอยู่หลายครั้งว่าหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยพระเอกหายไปไหนมานะครับแต่พระเอกที่ได้ยินก็นิ่งไปสักพักแม้หน้าตาตอนนี้ของพระเอกจะดูเศร้าแต่พี่แกก็มีความมุ่งมั่นจะแก้แค้นไอ้พวกชั่วพวกนั้นพระเอกได้บอกว่าตอนนี้เขาเจอตัวคนที่ฆ่าลูกและภรรยาเขาแล้วและตอนนี้พวกมันก็กำลังตามล่าตัวเขาซึ่งพระเอกก็อยากขอให้คิตตี้เนี่ยหายออกไปจากที่นี่สัก สองสาม วันก่อนนะครับเพราะเขาเชื่อว่าไอ้พวกชั่วพวกนั้นมันจะต้องตามมาล้างแค้นเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ จากนั้นพระเอกก็เดินเข้าไปในป่าเพื่อไปเยี่ยมหลุมศพของลูกและภรรยาเขาแต่ระหว่างนั้นก็มีชายแก่คนหนึ่งถือปืนลูกซองเดินเข้ามาทักทายเขาและดูเหมือนว่าจะรู้จักกับพระเอกด้วยพระเอกได้บอกไปว่าคนที่ฆ่าลูกเมียของเขาเนี่ยมันกำลังจะตามมาฆ่าเขานะครับเมื่อชายแก่ได้ยินก็ยื่นปืนลูกซองพร้อมกับกระสุนให้กับพระเอกไปพอตัวเขารู้ว่ามันน่าจะเกิดอะไรขึ้นจากนั้นพระเอกก็กลับไปที่บ้านเพื่อเตรียมตัวพระเอกใส่สูทผูกไทแต่งตัวเรียบร้อยเหมือนกับจะไปงานศพครับและแม้ว่าตอนนี้ตัวของพระเอกจะบาดเจ็บแต่ตัวของพี่แกก็เตรียมพร้อมเพื่อเตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นพร้อมทำการเผาของต่างๆทิ้งไปซะเพราะว่านี่คงจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ตัวเขาจะทำให้ลูกกับเมียได้ครับและคิดว่าเมื่อตัวเขาสามารถจัดการทุกอย่างเสร็จสิ้นเขาจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเขา ส่วนพวกเดนนรกทั้งสามคนเมื่อเดินมาถึงมันก็เดินดูรอบบ้านเพื่อจะหาตัวของพระเอกแต่ก็ไม่เจอจนทำให้เอมิลี่เนี่ยโคตรโมโหมากมันเลยกระหน่ำยิงปืนกลขึ้นฟ้าแล้วตะโกนเรียกชื่อของพระเอกด้วยความโกรธไปด้วยก่อนที่มันจะกลับเข้ามาในบ้านและไปตรวจเช็คตามห้องต่างๆครับแต่เมื่อพวกมันกลับมารวมตัวกันจู่ๆในตอนนั้นก็มีเสียงดังอยู่ข้างนอกบ้านพวกมันจึงเดินออกไปตรวจเช็คนะครับส่วนเอมิลี่มันก็นั่งอยู่ในบ้านหมุนเก้าอี้ไปมาอย่างสบายใจและได้นั่งมองดูเครื่องบินที่กำลังบินผ่านตัวบ้านไปพร้อมเสิร์ฟแป้งอย่างสบายใจแต่ในตอนนั้นมือของมันก็ไปสัมผัสเลือดที่ไหลออกมาจากจมูกและเมื่อตัวของมันหันไปดูที่ประตูมันก็เห็นว่าพระเอกถือปืนลูกซองเล็งมาที่มันพร้อมกับทำการลั่นไกและด้วยความแรงของปืนมันก็ทำให้ตัวของเอมิลี่เนี่ยสไลด์ติดกำแพงและมีเลือดไหลออกมาทั้งปากและจมูกครับก่อนที่ตัวของมันจะหันไปเจอว่ามีปืนกลวางอยู่บนโต๊ะมันเลยรีบวิ่งไปหยิบแต่กลับโดนตัวของพระเอกเนี่ยลั่นไกซ้ำอีกหนึ่งนัดมันเลยกลายเป็นศพที่ห้าที่โดนพระเอกเก็บไปนั่นเลยแปลว่าตอนนี้เนี่ยเหลือแค่อีกหนึ่งคนที่พระเอกต้องไปเก็บนะครับซึ่งมันก็คือไอ้หนุ่มร่างกำยำคนนั้นซึ่งตอนนี้ตัวของมันก็ถือปืนกลตรวจเช็คตามกองฟางทีละกองแต่สักพักตัวของมันก็รู้สึกเย็นยะเยือกที่ข้างหลังขึ้นมาปรากฏว่าเมื่อหันกลับไปพระเอกของเราเนี่ยถือปืนลูกซองเล็งมาที่มันแล้วพร้อมทำการลั่นไกซึ่งมันก็ทำให้ร่างคนร้ายคนนี้เนี่ยลอยเคว้งกลางอากาศก่อนจะตกกระแทกพื้นเมื่อสามารถยิงจัดการกับมันได้พระเอกก็เดินไปหาชายคนนั้นซึ่งมันก็ยกมือเหมือนจะยอมแพ้แต่ในความเป็นจริงแล้วมันได้จับปากกระบอกปืนเหวี่ยงไปอีกทางหนึ่งแล้วถีบขาของพระเอกจนลงไปนอนกองกับพื้นก่อนที่มันจะลุกขึ้นเตะซัดไปใส่หน้าของพระเอกหลายครั้งแต่พระเอกก็เอามือกันไว้พร้อมหยิบเหล็กแทงไปใส่ขาของมันสวนกลับไปจนตัวของมันล้มไปกับพื้นซึ่งตัวของมันก็พยายามหนีไปแต่พระเอกก็ได้วิ่งเข้าไปตะครุบตัวของมันจนทั้งคู่ล้มลงไปกับพื้นและไปโดนถังน้ำมันรถจนเปื้อนพระเอกได้คว่ำตัวของมันและได้ซัดไปใส่แม่งไม่ยั้งแต่ทว่ามันก็ใช้ไม้ซัดพระเอกกลับเช่นกันระหว่างที่ต่อสู้กันนั้นทั้งคู่ก็ต่างเปียกน้ำมันไปทั่วตัวเมื่อเห็นว่าตัวของมันกำลังจะลุกหนีไปแล้วพระเอกก็ฮึดสู้ใช้ไม้ฟาดไปใส่ตัวของมันจนเสียหลักล้มเข้ากองไฟที่ตัวของพระเอกจุดไว้ก่อนหน้านี้นะครับซึ่งตัวของมันก็ร้องอย่างทรมานก่อนจะสิ้นใจลงไปเมื่อสามารถจัดการกับมันลงไปได้มันก็ทำให้ตัวของพระเอกเนี่ยถึงกับหอบแดกครับแต่สักพักลูกน้องหน้าละอ่อนก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมันยกปืนเพื่อจะเก็บพระเอกแต่พระเอกก็บอกให้ตัวของมันวางปืนลงไปซะเพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยมันจบแล้วด้วยความกลัวมันก็ยอมลดปืนลงแล้ววิ่งหนีออกไป หลังจากที่ตัวของพระเอกสามารถจัดการพวกเดนนรกที่พรากชีวิตของลูกและภรรยาเขาไปได้แล้วพระเอกก็เดินไปที่หลุมศพของคนที่เขารักพระเอกเหนื่อยและหายใจอ่อนแรงจากการที่ต่อสู้มานานแต่ตอนนั้นเขาก็เห็นว่าภรรยาเนี่ยได้มาหาเขาและสามารถยิ้มได้นั่นเลยทำให้ความทรงจำที่มีความสุขได้ผุดเข้ามาซึ่งตัวของพระเอกก็ถึงกับล้มลงกับพื้นเอาหน้าแนบกับป้ายหลุมศพและสามารถยิ้มได้ก่อนที่เขาจะหลับตาลงและนิ่งไป ไม่กี่วันต่อมาท่ามกลางทะเลที่แสนเงียบเหงานั้น เอมมาก็กำลังยืนอยู่ที่นั่นคนเดียว ไม่นานนักพระเอกก็เดินมาอยู่ข้างเธอครับ และถึงแม้ว่ามืออีกข้างจะเจ็บนั้น แต่พระเอกก็ขับรถที่โคตรไกลมาหาเธอที่นี่ ซึ่งทั้งคู่ก็เลือกจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ด้วยกัน ก่อนที่เรื่องราวในหนังจะจบลงอย่างมีความสุขนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ได้รับคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดแปด คะแนน และได้รับคะแนนจาก Rotten Tomato ไปอีก แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมและฟังการสปอยจนจบ และเจอกับพวกเรา PUG Studio ได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ